ทุกท่านมาพบผมในเกม Dead Alive นะครับผม เกมนี้ครับมันเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนี้นะ โอเคแล้วผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ก็เล่นมาประมาณ
お昼の準備ができた。
6-7 วันนะ
一緒に食べる？
วันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะ จากการที่มันแจกนั่นแหละ บ้านะทำไมกดไม่ติด โอเค เข้าแล้วเนี่ยผม เพิ่งมา cast เกมนะ ก็เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ ที่ผมแนะนำจะให้เปิดนะก็คือกาชานี้ เหตุผลก็คือมันจะมีโบนัสนะครับผม เนี่ยโบนัสตามที่บอกนะอีกวันเดียวนะมันจะหายไปแล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่ อ้าว โอเคเดี๋ยวตัดเลย โอเคครับผมไม่รอช้ามาเปิดกันเลยดีกว่า โอเคครับผมพอมาถึงหน้านี้เราก็กดค้างได้เลยนะ ปล่อยก็ปล่อยแล้วแต่เลย โอเคครับผมครั้งแรกครับที่ผมได้สีทอง2อันนะ เปิดมาเกลืออัน2เกลืออยู่3โอ้ก็ไม่แย่เฮ้ยโอริกามิเหรอ
AST
เฮ้ยโอเคจะได้อัพเป็นเกรด A สักที
旅市折り紙一曹。識別コード
ได้
A0613。
เฮ้ยน้องมาอีกแล้วนะ
よろしくお願いします。
น้องโยชิโนะนะ น้องตาย โอเค ก็อันนี้สำหรับการอัปเกรดนะ แล้วก็สีทองฮะ โอ้โหอันนี้สำหรับใส่การ์ดอื่นๆนะ โอเคอันนี้ก็โอเคครับผมตัวนี้ โอเคไม่ใช่ตัวนะกูดูผิดชิบหาย มันเป็นตัวละครที่ใส่อะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร โอเคมันเรียกว่าอะไรวะ เซฟิร่านะผมก็ แต่ว่า ก็ดี และตามที่บอกไปนะ จากรางวัลนี้ จากรางวัลที่ผมบอกอ้าวเข้าผิดอัน ตามที่บอกไปนะผมเราสามารถมากดเลือกตัวละครได้เลยนะว่าเราจะเอาตัวไหน อย่างเช่นผมก็จะเอาตัวนี้ครับผมเพราะตัวนี้มันเอามา เราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราล็อกอินเยอะๆนะ ตัวนี้ก็ หาได้ยากอยู่ ก็มันไม่ได้หาจาก story ก็ใครที่ยังไม่ได้ก็ แลกดีกว่านะครับผมตัวนี้ตัวแรกฮะ ส่วนตัวที่2กับตัวที่3ครับผมสามารถหาได้จาก story และตัวที่4ก็ตามที่บอกไปฮะ login แต่หลายวันอยู่ก็ผมก็จะเอาตัวนี้แหละเดี๋ยวตัวที่อีก2ตัวที่เหลือเดี๋ยวผมฟาร์มเอา นี่ฮะ
一番強い敵は私がお相手いたしましょう。
แลกได้เลยครับผม เอลเลนนะ ตัวนี้ผมไม่เคยใช้อะ เกมนี้ครับผม ก็ เล่นตาม story ไปก็ได้นะ นี่ครับผมเป็น cutscene ให้ด้วยนะ
あなたは離れていて、
เดี๋ยวแปลให้ที่หลัง
私は炎の精霊イフリートを殺しに来た。
私を殺す？甘いわね。
ようやく見つけた。私の両親を奪った仇。
はあ？あなた、何言ってんのよ。私の邪魔をしないでちょうだい。
ตัวนี้ค่อนข้างจะยากอยู่ผมปั๊มแตกนะโอเค โอเคไม่ได้ดูเลยฮะโอ้เดี๋ยว
とりあえず互角の相手とみなしてあげるわ。ヘロヒムギボール。
อู้ก่อนมันระเบิดนะ อะไรวะเนี่ย โอ้ว้าว ทำไม damage มันแค่นั้นล่ะ โอเคก็ไม่แย่นะ เฮ้ยว่าโอ้โหเกือบโดนนะ
ヘロヒムギボール。
จบแล้ว เล่นง่าย สุดยอด
お昼の準備ができ。
แล้วเกมนี้มันไม่ได้มีแค่ต่อสู้อย่างเดียวครับเหมือนมันจีบสาวได้ด้วย แบบนี้ครับผมเป็นการตอบคำถามอะไรพวกนี้ โอเค คุณจะตอบอะไรไปก็ได้เรื่องของคุณเลย ในเกมนี้ผมสับ มีเหมือนเป็นมินิเกมแบบอื่นได้ด้วยนะ มันเป็นเกมแนวต่อสู้แบบหลากหลายเกมนะครับผมเราจะไม่ค่อยเบื่อสักเท่าไหร่นะ
準備はできているぞ。
私は
準備はで。
何をすればいい？
นี่ก็คือวิธีการอัปเกรดเลเวลของตัวละครนะผม เรากดอันนี้เลยฮะ มันก็จะมีตัว แต่ตอนนี้ผมยังไม่อัพขี้เกียจอยู่ นี่ก็หาของมาอัปเกรดได้ครับผม เหมือนเป็นโทเค็นนะ แต่มันจะมีข้อแม้อยู่ว่าเราต้องอัพเป็น rank A rank S อะไรพวกนี้ อันนี้พวกใส่อะไรวะเซฟิร่าโบนัสนะผม ก็ ใส่ได้นะ แต่ตอนนี้ผมใส่ของกากๆอยู่ อันนี้ก็เหมือนอัพ skill ครับผม เราจะมีขีดจำกัดอยู่นี่ครับขีดจำกัด นี่ก็ชุดตัวละครนะผม น่ารัก มีโหมดทดลองครับผม
準備はできているぞ。
โหมดทดลอง skin ต่างๆนะ แต่ว่าเราสามารถทดลองได้แค่ตัวละครที่เรามีเท่านั้นนะฮะ
準備は。
私は何を
โอเคครับผม นี่ฮะต่อมาโหมดเดทนะครับผม
プランは作成済み。今夜は寝かせない。
เนี่ยผมทำงานนี่ มันมีโหมดเป็นโหมดพวกทำงานอะไรพวกนี้เราจะได้ของเนี่ยครับผม ของต่างๆ นี่ก็เป็นค่า status นะ นี่ก็ level work มาทำ มาบ่อยๆอ่ะ ประมาณนี้ดีกว่า ทำอะไรก็ทำไปฮะ เนี่ยผมสำหรับทำอาหาร เนี่ยของกินนะพวกเนี้ยหาได้จากการทำงานนะผม ของที่ตัดตุ๊กตาก็เหมือนกันนะ ทำของนะพวกนี้ ได้จากงาน แล้วก็ สามารถเข้าไปดูตัวละครนะครับผม เราจะมีโหมดนะครับผมไดอารี่
ちょうど私も話したかった。
ไดอารี่มันสามารถจบได้หลายแบบครับผม มี CG ให้เราด้วยนะ โหมดเดย์ผมก็เหมือนในเรื่องอะตอบไป แต่ว่า โหมดเดย์ก็ผม โหมดเดย์ครับผมก็เหมือนในเรื่องนะ แต่ว่ามันก็จะมีสัก CG มาแบบนี้ตามที่มัน ให้ดูเลยนะ ถ้า send ของนะ send gift
私に 何かくれるの？
ของพวกของขวัญนะพวกนี้ก็สามารถให้อาหารได้
スクール水着、
พวกของเล่นตุ๊กตาอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับผม
犬耳、それとも首輪？お昼の準備ができた。一緒に食べる？
ต่อมาเลยครับผมก็จะเป็นโหมด Store ครับผม สำหรับการซื้อของอะไรพวกนี้ Fragment ก็เป็นตัวละคร ที่เราต้องเก็บสะสมนะครับผม ตอนนี้ก็หาได้จากไอการขายอะไรวะลืมชื่ออีกแล้วอ่ะงั้นผมเรียก CC แล้วกันเหมือนเฟดอ่ะ นี่ก็เล่นสามารถเล่นได้จากโหมด Endless นะผม นี่ก็โหมด Gift มาซื้อของอะไรพวกนี้ได้ นี่ครับผมสำหรับชุด สุดยอด Top Up ครับผมก็สำหรับพวกสายเติมนะ นี่ครับผม โหมด Battle ก็ สำหรับ Diary ครับผมจะเล่นเปิดเป็นรายวันนะนี่สามารถดูได้เลย ว่าเปิดวันไหนบ้างครับผมโอเค สำหรับอีเวนต์ครับผมโหมด Endless ตามที่ผมบอกไปฮะสามารถใช้แลกของได้ฮะ Online Battle นี่ผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้เล่นเดี๋ยวเล่นก่อนแป๊บนึง
さあ、
ในวันล็อกอินวันที่7นะผมเราจะได้น้องโคโตริมาครอบครองเลยครับผมแบบฟรีๆครับผมส่วนในวันที่3ก็จะมีตัวละครน้องอีกตัวหนึ่งก็ชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ฮะเป็นตัวละครระดับ
私たちのデートを始めましょう。
AA ครับผมในวันที่3นะ เอาแค่นี้นะซีย่าท่านผู้ชม